ศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา
ครับตอนนี้ก็กลับมาดูเบื้องหลังละครวนิดาต่อครับ เนี่ยครับ นางเอกและผู้ช่วยนางเอกเนี่ยเขาแกล้งพระเอก
อ๋อ สองคนนี่เหรอคะ
นี่สองคนนี่
แหมเล่นดีทั้งคู่เลย
ครับเขาเก่งครับยุละพระเอกโมโหละ
แล้วแล้วยังไงฮะท่าทางจะเล่นได้ยาวตลอดถ้าจะดีนะฮะฉากนี้
<laughs> มันก็ไม่แน่คุณติดตามดูต่อไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวค่ะคุณผู้ชายค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อืมเห็นไหม คิวก็แม่น
เดี๋ยวค่ะ
อ่า
คุณนิดมีเรื่องจะขอคุยกับคุณผู้ชายนิดเดียวค่ะแป๊บเดียวค่ะ
อืม อื้อหือขรึมเท่
ครึมมาเท่
อุ้ยเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะ
ไปแล้วนางเอกตามคุณดูตอนนี้ให้ดี คุณดูให้ดีๆนะ <laughs> นี่ไงผมบอกแล้ว
โอ้
<laughs> นางเอกเขาชนหัวเสาพระเอกเลยโวยทันทีเลยทำบ้านฉันพังเหรอนางเอกทำไงคุณรู้ไหมไหว้ไหว้หัวเสานั่นแหละ
หัวเสา โธ่ คิดว่าจะรอดทำไง โถผู้ช่วยนางเอกก็มาช่วยปักหัวเสานะคะ
<laughs> มาช่วยกันอย่างแหมพระเอกก็บอกฉันอุตส่าห์เตะแทบแย่เสีย feeling หมดเลย นี่หลังจากซ่อมหัวเสาเสร็จแล้วถ่ายใหม่
อืมคิวแม่นอย่างนี้ผ่านตลอดแน่ๆเลยนะคะ
โกรธโกรธมากสีหน้าโกรธ มาดขรึมเลยเห็นไหมโกรธ
อ๋อโอ้สองคนนี้หัวเราะเหมือนจริงเลย อืม
<laughs> พระเอกก็เลยหัวเราะมั่งสิ
อ่ะ เอาหัวเราะทำไมอะคะ
ก็อยากหัวเราะเหมือนจริงนี่ <laughs> เลยหัวเราะกันต่อแล้วคุณรู้ไหมพอพระเอกที่ลองหัวเราะแล้วเลิกยาก
หัวเราะไม่ได้
นั่นน่ะแกขำอยู่นั่นน่ะ
พี่ไก่ไป พระเอกเขาโกรธนางเอกใช่ไหมคะ
ครับอันนี้โกรธของจริงที่ออกอากาศนะครับ
มีอันที่ไม่ได้ออกอากาศด้วยเหรอคะ
มีสินี่ไง ปิดฟับ ปิดไม่ได้ติดหูมุ้งไง
ไร โธ่ อ่ะแล้วนี่ทำไงฮะ
<laughs> เอาใหม่คุณดูใหม่
นี่ซ่อมเหรอคะ
ซ่อมประตูแล้วเริ่มใหม่ ปั๊บ
อืม อะไรคะ
ดูชนจมูกพระเอกเลย
แล้วเขาเอาจมูกมาชนประตูทำไมอะคะ
<laughs> ประตูไปชนจมูกเขาบังครับ
อ๋อ
<laughs> ดูแกโวยวายใหญ่เลยทีนี้
ก็ต้องเอาใหม่
ก็ต้องเอาใหม่ อ้าวเริ่ม
เอาใหม่แล้วเป็นไงฮะ
คุณดู อ้าว นางเอกขำอยู่นะ สามแล้ว อ้าวขำมั่ง
โถ่เอ้ย
<laughs> กว่าจะได้คุณเอ้ยอ้าวตั้งสติกันใหม่ สำเร็จ อันนี้ครับก็เป็นเรื่องของหมา คนรักหมา และวิธีเลี้ยงหมาครับ คุณดู
อุ้มเอาไว้
อุ้มเอาไว้ อยู่นิ่งไหม
ถ้าจะไม่นิ่ง
นั่นนั่น ดูซะก่อน นั่น
มันจะไปไหน
นั่น นั่น นั่น
เล่นกับหมาหมา
ฟับนานเล่นกับหมา หมาเลียปากสิ ไปเลย
มาดูนางเอกมั่งนะคะ
อ่า รักหมา อาบน้ำให้หมา อืม อืม
ไปไหน หมาไม่อยู่ หมาไปแล้ว
หมาไปแล้ว อ้าว กลับมาใหม่
อ่า
ฟอกแชมพูให้เย็นใจจะได้ไม่ไปไหน จะได้อยู่กับที่
อยู่นะคะคราวนี้
อืม
โอ้ยเข้าหน้าเลยโอ้ยไปไหนโอ้ย
ก็ไม่อยู่อีกไปอีก
อ่ะ ยังไงกันคะ
ฮะ
แล้วจะได้ถ่ายไหมคะ
หงุดหงิด
ไงล่ะ เอาใหม่สิ
มันแน่แล้วที่แม่คุณเอ้ย ก็ต้องเอาใหม่อยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ลากมาใหม่เลย อ้าวมานี่แล้ว
อืม ก็ยังมา
อ่า เรามี
เออเอาอาหารมาให้กินเหรอคะน่ะ
ไม่ใช่แล้วคุณ ยาสลบอ่ะ
อุ๊ย
<laughs> ครับ ไอ้นี่มันกินยาสลบซะจนติดนะครับ
อุ๊ย คุณลลิตาหัวเราะอะไรคะ หัวเราะใหญ่เลย
มัน มันต้องมีเหตุผลหัวเราะเต็มที่อย่างเงี้ยนะสามสิบสองซี่
หัวเราะอย่างนี้นะต้องหัวเราะอะไรที่น่ารักน่ารัก
แน่ใจเหรอ
ขาวๆ
แน่ใจ
ต้องน่ารักมากๆเลย
อ้าวงั้นคุณได้ดูเลย นี่ไง
อุ้ย หัวเราะ
อืม
หัวเราะ
อืม
หัวเราะ หัวเราะหมา
อืม นั่นแหละ
กับอะไรน่ารัก
มันไม่ชอบตะกร้อนะ เอ๊ะ ผมว่าใครคงเอายาสลบไปฝังไว้ที่หัวแม่จวงแน่ๆเลยเนี่ย
เอ้า
ผมเคยดู นั่น นั่น
อืม
พยายามหา โอ้ ซุกเลย อืม
จอย
อันนี้เมื่อหมามีส่วนร่วมในฉากเศร้าของนางเอก
หมาเล่นเศร้าได้ด้วยเหรอคะ
คุณดู เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ไม่เห็นเศร้าเลย
เออ <laughs> เอาแล้ว นี่นะ นี่นะ เอาใหม่ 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 เริ่มใหม่ เอา กัดเลยมั้ย
เออ
กัดสิ
รู้สึกพระเอกจะเริ่มเศร้ากว่านะฮะ
ตบเลยตบเลย นั่นชักเริ่มเศร้า ชักหงุดหงิดแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่
คงจะผ่าน มัน มันถูกตีแล้วมันคงจะเศร้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจากอุ้มลง
อ่า พระเอกเขาไปตั้งหลักของเขาแล้ว จะนับละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่อืมอืมอืม
อืมมันสู้นะ
อุ้ย มันสู้
มันสู้ สงสัยไม่ได้กินยาสลบตอนเนี้ย
ยาสลบหมดเหรอคะ
<laughs>
คุณดาวอ่ะ แกจะคิดดอกเบี้ยถูกๆให้บ้างเว้ย
เอาละต่อไปนี้เป็นเกาเหลาคนหน้าขรึม
พระเอกคนนี้เขาเล่นขรึมดีดีนะคะ
อืม ดูมากครับสิ
ขรึม อ้าว
นี่ไงขึม
ผมขำผมเอง
อืม
อืม ขนมปังเนี่ยฟาดไปคำเดียวอ่ะ <laughs> หอมหอมทาเนยเหลืองเหลืองไล่
อืมคราวนี้ก็ขรึมขรึมมาแล้ว
อืม
เอารถออก โอ้โห
ขึมไหม โหลดเอาใหม่เอาใหม่
ขนมปังนี่ทาเนยแล้วก็น่ากินน่ากินหอมหอมอืม
ดูเทคสอง
คราวนี้ขรึมกว่า
อ่า
เอารถออก
ไปเร็วกว่า
ให้อย่าหัวเราะนะ
เอาไหนห้ามคนอื่นหัวเราะด้วยนะ เห็นไหม ดูมาดเขา
ตาย
ดูเขาอ้าว ห้ามคนอื่นแล้ว
รอดไป
อืมฉากนี้ก็เป็นฉากที่พระเอกเมาแล้วจะต้องรีบขับรถไปหาวนิดาโดยเร็วที่สุด
อ๋อ
อืม
เอ ทำไมไหนว่ารีบไงฮะ ทำไมช้านักล่ะคะ
คนเมานะ ฟังเขาบ่น
สุภาพบุรุษถอยรถไม่พ้นเว้ย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อุ๊ยขรึมอีกแล้ว
อ้าวทะเลาะกันก็ต้องขรึมสิครับ คุณดู
ขรึมตลอดไหมคะ
ดูไปสิ
ถ้าอย่างนั้นงาน
อ้าวเริ่มไม่ขรึมแล้ว ในที่สุดก็ <laughs> อันนี้เป็นตอนจบของฉากนะ จะนัดแนะกันว่าจะจบตรงไหนจบยังไงคุณเคยดู
ถ้าตกลงเอาไงคะ จะให้ฉันไปบอกให้คุณนิดเก็บของนะคะ ดีไหม
ก็ดูดีนี่ฮะ จบยัง
มันไม่ดีตรงนี้ฮะ คือไม่รู้ว่าใครลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่างคนต่างมองหน้ากันเนี่ย ก็ยังจบไม่ได้
แล้วเขาทำไงอะคะ
<laughs> ปะทองก็มองซ้ายมองขวาจะเอาไงดี พระเอกก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าใครลืมอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ เลยเอาถุงเท้าให้ปะทองไป หมดเรื่อง
อ้าว แล้วตกลงใครลืมอะไรกันแน่ล่ะคะ
ผมก็ลืมไปแล้วครับ
ถ้าทุกคนจะทนต่อสภาพนี้ไม่ได้แล้วก็ เอาอย่างนี้ไหมครับ ผมจะหย่ากับวนิดา แล้วผมจะเลิกสัญญาทั้งหมดให้เขาฟ้องร้องเราไปเลย สบายใจขึ้นมาสบายใจอะไรเล่า
โธ่
นึกว่า
สบายใจ
นึกว่าจะรอด
จะรอด ยังไม่ทันจะเริ่มเลยคุณได้เอาแล้ว
อืม ไม่ค่อยรอดนะคะ
ติดเครื่องแล้ว
รอดไหม
ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาติดเครื่องแล้วเขาไม่หยุดเครื่องด้วยคนนี้
มองไหนอะผมมองไหนอะนิดเดียวใช่ไหม
นั่นนะ
ฉันจำได้ว่าเมื่อตอนที่ฉันเด็กๆเนี่ย
โอ๊ย
คุณพ่อพาฉันมาเที่ยวที่นี่
มันรกอะไรอย่างนี้ดูสิเนี่ยหญ้าเยอะ
ทำไมรีบมานักเราแม่คุณจ๋า
นี่ผมไม่ต้องผมไม่ต้องอธิบายเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ อย่างนี้ไม่ต้องอะค่ะ อย่างนี้เข้าใจ
ดูมาดเขาใหม่เริ่มแล้วนับ พอนับก็ได้เรื่องเลย
อุ๊ย
ไม่รู้อารมณ์ค้างมาจากไหนขำทันที
แล้วทำไงอะคะ
เอาใหม่สิครับอ่ะดูสิเขาแก้ตัวเขาหมายมั่นว่าต่อไปอีกเทคเดียวเขาต้องได้ อ่า
อืม ได้แน่ ๆเลย
มันต้องได้แน่ๆเขามั่นใจขออีกเทคอืม
อืมขรึมแล้ว
คุณดูเขา
ขรึมแล้ว
อ้าวไปโทษคนข้างนอกอีก อันนี้เป็นสารคดีระหว่างการถ่ายทำนะฮะเขาก็สนุกสนุกกันแก้เหงากันคุณดูสัมภาษณ์นางเอก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็เป็นการล่องเรือ
แดดร้อนก็ร้อนนะฮะยังมีกระจิกกระใจที่จะให้สัมภาษณ์นะนางเอกขำอีกต่างหาก
จิ้มหกค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีแม่อากาศ
นี่ใครอะ
บ้าเขาด้วย
สดใสมากเลยครับ อยู่บนลำแม่น้ำนะครับ
คือทุกคนพยายามทำให้มีความสนุกสนานไว้
แล้วถึงโค้งก็เลี้ยวกลับเลยครับ
แดดร้อนนะฮะเนี่ย
ถึงโค้งก็เลี้ยวกลับเลยครับ
นี่คือผู้กำกับรายการเห็นแวบๆเนี่ยยังมีอีกนะยังมีนางเอกอีกคนหนึ่งวนิดาตัวจริงนู่นอยู่นู่นผู้ช่วยผู้กำกับนะ
อืม
ความจริงแล้วคุณลลิตาไม่ใช่นางเอกนะคะดิฉันเองค่ะดิฉันนิตยาค่ะ
นี
อ๋อ ความจริงเป็นอย่างงี้เองเหรอคะ
่ อ้าวคุณดูหมวกหลุดหมวกหลุดอุ้ยตายดูสิก่อนจะถ่ายเนี่ยก็เหน็บหมวกแน่นหนาแล้วนะพอเริ่มฟับไม่รู้ยังไงไป
อืม อ้าว จะไปชนเขาอีก
หมวกจะหลุดอีกอะคอยดู <laughs> อ่า
อันนี้รวมฮิตวนิดา
อ่าที่นี่เหตุการณ์เกิดที่หัวหินสถานีรถไฟวนิดาโทรศัพท์ถึงในดาวนะฮะและสาเหตุมันเกิดคือวางโทรศัพท์เสร็จมือติดอยู่กับสายโทรศัพท์ครับแหม
น่ารักนะคะ โถ
ดูสิครับเหตุการณ์เกิด
แล้วขึ้นรถไฟทันเหรอคะเนี่ย
<laughs> ครับแหมแกก็พอใจขำ
ไม่จริงนะ
นี่คุณดูนะครับไม่มีนางเอกคนไหนหัวเราะได้แนบเนียนเหมือนลลิตานี่เลยครับดูครับ
นี่ดวง คุณมนตรีเขาเป็นเพื่อนกับคุณประจักษ์
คุณผู้ชายมีเพื่อนเป็นผีเหรอคะ
อืม
แนบเนียนเหรอคะ
เจ็บใจเหลือเกินคุณใหญ่นะคุณใหญ่
แนบเนียนที่สุดเห็นไหม
มันน่าจะกลับแล้วสักทีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ละ
อืม
และแล้ว
โอ้โอ้ขอประนามค่ะ ขอประนาม นี่เมื่อกี้หัวเราะจริงนะคะ อย่างเงี้ย ใครหลุด
ใครหลุด
อ๋อ โอ๊ย ว่าเราเหรอ
นี่ครับฉากนี้จักเป็นเหตุครับ
จักรน่ะเหรอคะ
ครับ
เสียง
จักรมันทำอะไรผิดได้ไงคะ
เดี๋ยวคุณดู
แม่
ก็ไม่เห็นมันทำอะไรนี่คะ
<laughs> มันต้องมี
สีกับไก่เลย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> นี่แหละคือเหตุ
ขำเสียงไก่
โอ้ อะ
อ่า
กุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวก่อนพี่
ลองคะ
เดี๋ยวก่อน
ขอแล้วขอเดี๋ยวก่อนแล้ว ชายหาดครับ
ทำอะไรคะน่ะ
เพาะกายเพาะกายนางเอกเพาะกายเบ่งกล้าม ยิงเสลด
ผ่อนเยอะแล้วค่ะ
ทำทุกอย่างบอกให้ทำอะไรเป็นทำ
โถ นี่ก็ยามว่างใช่ไหมคะ
อืมอืมบริหารแขน
ตกลง รำ
<laughs> อ้าวอุ้ม
อ้าว
อุ้ม อุ้มหลายเที่ยวแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่ว่านักแสดงทุกคนเนี่ย ถ้ายังไม่สั่งคัดแล้วเขาจะแสดงกันไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้ยินคำว่าคัดก็จะแสดงกันไปอย่างเงี้ยครับ
จะจะกินน้ำเลย
ครับ ตอนนี้เริ่มนอกบทกันแล้วนะครับ
ป้าทอง
เพราะไม่มีในบทแล้ว
ไม่ยืนยิ้ม
<laughs> โทษกันหมด
น้ำไม่ฉันหมายถึงผ้ากันเปื้อน
นั่นเห็นไหมฮะ
เพราะอะไร เรายังไม่ตัดนะเราจะต้องเล่นก่อน
ไม่ตัดก็ไม่เลิกนะคะ
ครับ นักแสดงเขาก็ช่วยกันไปในตัวเสร็จคุณดูที่ฮะพระเอกเหลือบไปเห็นนางเอกแผลจะหลุดเอาช่วยปิดแผลให้ปรากฏว่ามันไปติดนิ้วตัวเองก็ต้องเอาอีกนิ้วหนึ่งมาช่วยปิดอีกนิ้วหนึ่ง
นี่ก็ต้องเลิกเล่นก่อนสิคะ
ไม่เลิกครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเสีย feeling หมดกำลังดีแล้วยังส่งสายตาหวานกันได้ต่อ อืมฉากนี้เป็นฉากที่นางเอกอารมณ์ดีอ้าวอ้าปากรับจดหมายเลย <laughs> แน่เป็นถ้าอย่างนั้นอีก
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่ม
หัวเราะอะไร
แก ขำอะไรของแกคนเดียวอ่ะในฉากนี้ไม่มีใครว่าขำเลยนะฮะ
ขำมาจากฉากที่แล้วป่ะคะ
ลลิตาก็ขำกันคนเดียวอารมณ์ค้างมา ให้ดู อ่าแล้วไปโทษคนอื่นอะไรวะ <laughs> ทั้งนั้นที่ตัวเองนั่นแหละอ่า ฉากรักฉากหลุดหรือฉากร้ายๆ หลายๆฉากก็ได้ผ่านสายตาท่านผู้ชมไป สิ่งเหล่านี้คือความตั้งใจของทีมงานที่จะมอบความสุขแด่ท่านผู้ชม และยังหวังว่าโอกาสที่จะได้มอบความสุขเช่นนี้จะกลับมาอีกครั้ง
หรือหลายครั้ง
ก็ดี
เพียงแค่ความรู้สึก แค่เธอนึกถึงกันก็พอ ไม่ต้องหวานไม่ต้องเคล้าคลอ ไม่ขอวอนเรื่องอื่นใด เพียงแค่ความเป็นห่วง ไม่ใหญ่หลวงมากมายสักเท่าไร แค่ให้ฉัน ได้อุ่นหัวใจ เก็บ